ทำเกษตรควบคุมต้นทุนได้ ก็อยู่รอดมีกำไร แหนแดงเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ของการควบคุมต้นทุนการเกษตร ด้านปุ๋ยและอาหารสัตว์ ง่ายๆไม่ยุ่งยาก
อ่านี่นะครับ
เชิญไปดูกันเลยครับ
เราจะเพิ่มปริมาณนะครับ เพราะว่า ปลาไม่พอกินครับ <laughs> ปลาในน้องน้องใหญ่มากครับ น้องประมาณหนึ่งไร่ปลาก็ลงปลาไว้ประมาณ สามพัน ตัวนะครับ ทีนี้ก็จะแนะนำนะครับ การลดลดต้นทุนอาหารปลานะครับ ลดต้นทุนอาหารปลาด้วยแหนแดงครับ ซึ่งแหนแดงก็มีประโยชน์มากนะครับ มีโปรตีนประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแหนแดงเป็นคันสี่เหลี่ยมวงกลมแล้วแต่นะครับ แล้วแต่แล้วแต่ชอบเลยครับ อันนี้พอดีผ้ายางเอ่อเป็นผืนสี่เหลี่ยมนะครับ ครับ ที่สำคัญนะครับ เราก็จะทำรูระบายนะครับอ่าโดยเฉพาะหน้านี้หน้าฝนนะครับทำรูระบาย อ่าอุปกรณ์ก็มีนะครับอ่าท่อเกลียวนอกไอ้เกลียวในครับตัวนี้เกลียวใน อันนี้เกลียวนอกครับ แล้วก็ใส่ซีล <laughs> ซีลประยุกต์ครับทำเองเนี่ยใส่ใส่สามซีลเลย ซีลนี้ทำง่ายๆครับ ก็คือยางในรถจักรยานยนต์หรือยางในรถอ่าอะไรก็ได้นะครับนี่ครับที่มันนุ่มๆครับ ก็ตัดแล้วก็ให้ใส่พอดีนี่ครับอ่าหลังจากนั้นครับก็ตัด ตัดเลยนะครับ ตัดให้เป็นรู ให้วัดปริมาณความสูงจาก พื้นนะครับ ว่าจะเอาน้ำเท่าไหร่ อ่าก็ประมาณขอบขอบบ่อก็ประมาณนี้ครับ อ่าแล้วก็ตัด พับเข้านะครับพับเข้าแล้วก็ตัด ให้มันเป็นรู อ่า เอารูเล็กก่อนนะครับค่อยๆดันดันเข้าเอาอ่านี่ครับ นี่ครับ แล้วก็สวม สวมอันนี้เข้าเลยนะครับ อ่าโผล่แล้ว แล้วก็ขัน ตัวนี้เข้า เกลียวนอกเกลียวในขันใส่กันพอดีครับ หลังจากนั้นก็ต่อต่อท่อออกไปนะครับ เป็นท่อระบายนะครับตัวนี้ ครับ ส่วนตรงข้างหน้าครับ ก็กันแหนแดงออกก็ ใส่ตาข่ายไว้นะครับเอาตาข่ายมัดไว้อย่างนี้ครับก็หลังจากนั้นก็ต่อท่อนะครับ อ่า ต่อท่อก็ต่อไปตามที่เราต้องการเลยนะครับ ผมก็เอาลงอ่านาเลยนะครับ ลงนาลงสระไปเลยนะครับ อ่าครับนี่คือบ่อที่เรา ขยายพันธุ์ไว้แล้วนะครับ เราก็จะมาช้อนเอานะครับ ความจริงมันเต็มแล้วนะครับ ผม <laughs> ตักไปให้ปลาทุกวันครับ ก็เลยนะผักพายครับถนนผักพาย พายนี่ก็ทีเด็ดแล้วนะครับ ทีเด็ด อ่าตายแล้ว หนองนั้นนะ ไปขยายพันธุ์สัก ประมาณ โลกว่าๆครับ
ครับเราก็เติมด้วยปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยขี้หมูหรือขี้วัวก็ได้นะครับ อ่าครับก็ตักใส่ประมาณ
โอเคครับเรียบร้อย
ตารางเมตรละครึ่งกิโลครับ
อ่า มาครับ นี่ครับเสร็จแล้วก็จับเขย่าเลยครับ อ่าเขย่าก็จะเห็นไหมครับน้ำดำๆมันก็จะออก ก็เขย่าไปทั่วบ่อแล้วครับ
ครับสำหรับใครที่มี จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็สามารถเอามาผสมได้นะครับ ก็จะ ช่วยให้ แหนแดงเจริญเติบโตได้ไวนะครับ ครับผม
แล้วก็ปล่อยลงไปเลยนะครับ นี่ สำหรับ ใครที่มีข้อสงสัยหรือมีคำถามก็สามารถถามในคอมเมนต์ได้นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ก็ฝาก กดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับครับขอบคุณครับ